สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับชามในช่อง Charming Car เช่นเคยนะคะ และวันนี้ค่ะชามจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมรถ BMW รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น X สาม สามศูนย์ E M Sport นั่นเองค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าภายในรถมีออปชั่นอะไรบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ เบาะนั่งตอนหน้านะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตค่ะ เบาะนั่งตอนหลังสามารถปรับระดับได้ และที่สำคัญนะคะ กระจกมองข้าง กระจกมองหลังก็สามารถตัดแสงอัตโนมัติ เช่นเคยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น memory จดจำตำแหน่งได้สองตำแหน่งนะคะ ที่เก็บของตรงนี้นะคะ สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ และยังมีที่ชาร์จแบตมาให้ผู้ใช้งานนะคะ ชาร์จสามารถชาร์จแบตตรงนี้ได้ค่ะ อำนวยความสะดวกด้วยการมีปุ่มโทรออกฉุกเฉินให้แก่ผู้ใช้งานนะคะ ในกรณีที่ผู้ใช้งานเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่สบายบนรถและไม่สามารถติดต่อภายนอกได้ เกิดเหตุโจรกรรมในรถเราสามารถกดปุ่มนี้ได้เพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ และหลังคาพาโนรามา ยาวไปถึงตรงด้านหลังผู้โดยสารเลยค่ะ ในส่วนของตรงล้อนะคะ ล้ออันนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอย M นะคะ ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ลายจะเป็นลาย double spoke ค่ะ ในส่วนของข้างในนะคะ ก็จะมีคาลิเปอร์เบรกมาให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ จะบอกว่า เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายมากเลยค่ะ ที่กว้างขวางมากและที่สำคัญนะคะ รถคันนี้มีแอร์มาให้ สาม โซนค่ะ สามารถปรับลดอุณหภูมิได้ ข้างหน้านะคะจะเป็นแอร์สองโซนและข้างหลังอีกหนึ่งโซนค่ะ มาในส่วนตรงฝากระโปรงท้ายกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสายชาร์จแบตที่ให้ผู้ขับขี่และผู้ใช้งานนะคะ สามารถชาร์จแบตไฟบ้านได้ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นดีไซน์ใหม่ของ BMW ค่ะ ซึ่งดีไซน์ออกมาให้ดูทันสมัยมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ท้ายของเรานะคะจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ และนี่ก็คือรถ BMW X สาม สาม ศูนย์ E M Sport ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับสเปครถที่ลึกกว่านี้ละเอียดกว่านี้ก็ติดต่อชามมาได้ที่ contact ด้านล่างใต้คลิปเช่นเคยนะคะ หรือไม่จะโทรหาชามที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ และครั้งต่อไปนะคะ ชามจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมรถ BMW รุ่นไหนอีกติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าคันที่ชามนั่งอยู่นี่แหละค่ะ จะเป็นคลิปต่อไป ยังไงก็ติดตามรับชมรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ